เฮ้ย
เนี่ย เห็นไหม
เป็นของพี่ครูนี่หว่า
เอ้าเป็นของมีครูใส่ปุ๊บเป็นม้าเลย
เป็นอะไร
เนี่ยเห็นป่ะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยกูเป็นอะไรไปอ่ะกู
ไม่น่าเชื่อจะเป็นเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรองเท้า รองเท้า
รองเท้าก็มีครูเป็นของลิเกเหมือนกัน
ไปฉีกตลอดเลยเขาขยันฉีกมาก
เจ้าพี่ไม่ต้องมาพูดเลยเพคะหม่อมฉันจะไม่เชื่อคำเจ้าพี่อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเจ้า
อรัญญา อรัญญาฟังคำพี่
โอ้โห
พี่น่ะ
อรัญญาอรัญญา
ใจ
โอ้โห
ฟังพี่อรัญญา
โอ้โหเนี่ยเวลาเขาอยากได้ใครเขาจะเป็นอาการเนี่ย
เฮ้ย ตกมึงนี่อรัญญาอย่าไปฟังหมามัน
ไม่รู้แหละเพคะเพราะเจ้าพี่ทำให้หม่อมฉันต้อง
อรัญญา
กลายร่างไปเป็นม้า
แต่
นับตั้งแต่วันนี้หม่อมฉันจะไม่ยุ่งไม่คุยกับเจ้าพี่
พี่
อย่าไปยุ่งอย่าไปคุยเชื่อดิ
แล้ว
มึงหุบปากก่อนได้ไหมเขาเคลียร์อยู่เนี่ย อรัญญา
นับจากนี้ต่อไปฟังปากหม่อมฉันดีนะเพคะ
อย่าไป ตีตายเลยอย่าตีพี่เลย
เจ้าพี่อด
ไม่ ฮะ อรัญญา อรัญญา